อันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูนะครับของร้านหอมหวน ดูเอาเองนะครับสนใจมาอุดหนุนได้ มีที่นั่ง พอประมาณ ร้าน ไม่ใหญ่ไม่โตก็นั่งได้หลายคนอยู่จุคนได้เท่าไหร่ มีทั้งหมดกี่ที่นั่ง
อืม น่าจะประมาณเกือบ10อะค่ะ สิบประมาณ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ที่นับอยู่14ที่นั่งนะครับ ข้างหน้าร้านมีอีก2เก้าอี้ถ้ายืนก็มาเลยได้ไม่ต่ำกว่า50คนครับเชิญได้เลยนะครับ <laughs> โกโก้ครับมาในเหยือกแก้วน่ารัก ปล่อยลองชิม หลอดไหนเอาอันนี้ มาลองชิมดู อร่อยแล้ว บอกได้ชอบหวานมากหวานน้อย วันนี้ ปล่อยเอามา ชิมสมูทตี้ ร้านหอมหวน หอมหวนชื่นใจไหม อร่อยไหม
ข้างนี้มันไม่
อร่อยนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นเหยือกแก้วงี้ราคาเท่าไหร่น้อง
30 บาทค่ะ
30 บาท ไม่แพงนะครับ ไม่แพงอร่อย ก็เมื่อกี้ผมก็ชิมแล้ว